ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของอ.ก้อน สอนเลข งวดประจำวันที่ 29 พฤษภาคม 2567 แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูด 6 กับ 8 เจาะ 62 64 67 82 84 และ 87 เม็ดเดียว 68 ชุด 3 ตัว 7 6 8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อ.ก้อน สอนเลข
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ